กระผมก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์แล้วก็คณะสงฆ์ ก็ขอเจริญพร ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกคน ก่อนจะรับพรก็ขอกล่าว อนุโมทนาสมโภชนียกถา สักระยะหนึ่งนะเพื่อเป็นการ เพิ่มเติมบุญกุศลให้แก่พวกเราทั้งหลาย ซึ่งเราทั้งหลายก็ได้ร่วมกันนะ กล่าวคำถวาย หรือว่าถวายผ้ากฐิน ผ่านพ้นไป ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ ผ่านอะไรมามากมาย จากจุดเล็กๆนะ จุดเล็กๆของวัดป่าท่าโพ ที่ญาติโยมทั้งหลายมีความดำริ คิดอยากจะทำบุญกฐิน ซึ่งในช่วงนี้ก็รู้กันอยู่ว่าเป็น ช่วงที่ไม่ปกตินะมีโรคภัยระบาด ชาวบ้านชาววัดก็เลยดำริขึ้นมาว่าจะทำตามกำลัง ทำเล็กๆนะไม่ต้องนิมนต์ใครมาเอาแต่เฉพาะท่าโพ <laughs> เริ่มต้นนะ เริ่มต้น ไม่มั่นใจในสิ่งที่จะทำว่าถ้าทำเกินตัวก็จะลำบาก ทางคณะสงฆ์ก็เลยเปิดโอกาสให้ก็แล้วแต่ กำลังศรัทธาของพวกเรา แต่ก็เป็นเหตุเป็นนิมิตนะที่ดีหลังจากมีการ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆจากชาวบ้านชาววัดของเรา ก็มีญาติธรรมทั้งหลายบ้านใกล้บ้านไกล แถวนี้แล้วก็ที่อื่นด้วยเมื่อได้ยินข่าว ว่า วัดป่าท่าโพจะมีการทอดกฐิน ต่างคนต่างก็มีศรัทธาในการที่จะร่วมนะ ได้ส่งวัตถุสิ่งของต่างๆในส่วนที่จะ ให้เกิดบุญขึ้นมา ตั้งแต่นั่นแหละตั้งแต่อาหารการกินต่างๆข้าพเจ้าขอรับในส่วนนี้ข้าพเจ้าขอรับในส่วนนั้น <coughs> หลายคนนะช่วยกัน เป็นของกินของต่างๆที่จะมาทำเป็นอาหารก็ ถือว่า พอเป็นไปได้นะคนหลายคนช่วยกัน บางคนก็ว่าข้าพเจ้ามีศรัทธาที่จะดูแลคณะสงฆ์ ในส่วนที่จะมาไม่ต้องเอาแต่ท่าโพให้นิมนต์ครูบาอาจารย์ด้วย อาตมาก็ไม่รู้จะ ทำยังไงเนาะก็ได้มีคนเสนอมาข้าพเจ้าขอถวาย กาแฟ1ถุง <laughs> ทำนองนี้นะหรือว่าเครื่องดื่มเท่านั้นเท่านี้มาก็ดูจำนวนของต้อนรับครูบาอาจารย์ก็จะเอากี่วัด ก็ได้ประมาณ10วัดนะประมาณ10วัดกำลังประมาณ10วัด ดูไปอีกก็หลายวันนะก็มีคนเสนอมาอีกนะเอาเพิ่มอีกสักวัด2วัด3วัด ต่อไปต่อมาก็เยอะเลยทีนี้เมื่อคืนนี้มาเกือบ40วัดนะ <laughs> แต่ท่านก็กลับไปเยอะเหมือนกันนะ เกินเป้าเลยนะมาครูบาอาจารย์มานะแต่พระอาจจะไม่มากหรอกแต่ว่ามาเกือบทุกวัดเลย ก็ถือว่าเป็นบุญของพวกเราชาววัดชาวบ้าน ก็ช่วยกันในหลายอย่างนะในส่วนของพระเจ้าประสงค์บางคนก็ช่วยในส่วนของเครื่องต้อนรับครูบาอาจารย์เครื่องดื่มน้ำปานะต่างๆบางคนก็ช่วยในเรื่องยานพาหนะ นี่นอกจากผ้าแล้วนะ แล้วก็พวกบ้านเรานะบ้านเราวัดเราก็ช่วยในส่วนของเสนาสนะ ช่วยกันจัดช่วยกันเตรียมช่วยกันทำความสะอาดปรับปรุงแก้ไข อะไรต่างๆในสถานที่มากเหมือนกันนะ ในสถานที่วัดเพื่ออะไรเพื่อเป็นการ รองรับหรือว่าเป็นการพัฒนาปรับปรุงวัดในช่วงแต่ละปีส่วนมาก ที่วัดนี่ก็ไม่ค่อยมีงานมีปีละครั้งบุญกฐินครั้งเดียวที่เป็นบุญใหญ่ๆบุญผ้าป่าก็ไม่ได้เอาหลายปีแล้วบุญสังฆทานก็ไม่มี บุญกฐินนี่ถือว่าเป็นบุญพิเศษของวัดป่าท่าโพ ก็เลยเป็นการได้พัฒนาวัดไปด้วยในระบบต่างๆของวัดนะไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นน้ำเป็นกุฏิเป็นศาลานะ ก็อาศัยช่วงเทศกาลบุญนี่แหละนะ ไม่ว่าจะมีบุญก็ช่วยกันนะช่วยกันทำช่วยกันแก้ไขช่วยกันปรับปรุงในส่วนต่างๆในส่วนนี้ปีนี้ก็มีพิเศษคือการทำถนนเราจะสังเกตดูว่ามาท่าโพครั้งไหนปีไหนรู้สึกว่ารถจะไม่สะดวก วิ่งตรงมาเลยแต่ก่อนก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรนะเวลามาอยู่ใหม่ๆทำถนนก็ทำมาตรงศาลาเลย <laughs> คิดไม่คิดว่าใครจะมาพออยู่ไปอยู่มาเมื่อมีกิจกรรมมันไม่ใช่ซะแล้ว เพราะว่ารถมามากเข้าได้แต่ว่าออกไม่สะดวกนะแออัดยัดเยียดกันก็คิดหลายปีเหมือนกันนะ คิดอะไรคิดว่าจะทำถนนให้มันวนได้ทำยังไงเนาะว่า จะทำก็เสียดายเสียดายต้นไม้จะตัดต้นไม้ก็เสียดายนะ ไปยึดมั่นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเสียดายต้นไม้ก็ไม่ทำ ผ่านมาหลายปีวันนี้ปีนี้ไม่อยู่แล้วตัดสินใจ <laughs> ก็เลยต้นไม้ออกบ้างนะแล้วก็ทำเป็นถนน แต่มันอยู่ในช่วงของฤดูฝนมันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ ทำถนนเพราะว่า มันฝนยังตกด้วยดินยังเละอยู่ พอดีมันก็แล้งไประยะหนึ่ง คิดว่าพอจะทำได้นะฝนไม่ตกนะดิน มันไม่ชุ่มเท่าไหร่ก็เลยเอารถไถมาปรับนะพอจะให้มันใช้ประโยชน์ได้ในช่วงงานนะ แต่มันก็ยังไม่ได้นะเพราะว่าดินมันยังหลวมอยู่ พอดีก็เลยถามคนในบ้านรถเขาจะวิ่งหินเนาะ มีโยมคนหนึ่งอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นลูกทายกนะเขามีรถ อยู่ในบ้าน วิ่งหินว่าลูกลังเราก็เลยว่าดีเหมือนกันจะเอา มาลงถนน แต่ว่าต้องรอเวลาก็รอไปรอไปหมดพอดีหินหมดพอดี ไปซื้อเขาว่างั้นหินซื้อเขาเขาเลยไม่ให้ ก็เลยว่ามันก็ไม่สำเร็จประโยชน์แล้วพอคิดไปคิดมาเขาก็เลยไปเห็นบ่อหินว่าอยู่มีอยู่บ่อหนึ่ง บ่อหินอยู่ที่นี่แหละแต่ว่าเป็นของเสีย ทำยังไงจะได้ทำเขาว่านะก็ไปพูดกับเขาดูทีละเลยว่าเผื่อเขามีศรัทธาก็เลยไปพูดกันนะเป็นของ เสียศรีสมหวังนะ ท่านมีบ่อนะก็เลยไปพูดคุยกันท่านก็เลยอนุโมทนาถวายหินมาเลย30 รถ ก็เลยพอได้ใส่ถนน แบบดีเลยหินสวยมากเลยนะเพราะเราได้เหยียบไป ก็เป็นโอกาสที่ดีนะเราได้ทำได้หลายอย่างไม่ใช่ว่าจะมีแต่ผ้ากฐินอย่างเดียวมี ถวาย อาหารถวายถนนด้วย ถือว่าเป็นบุญใหญ่เหมือนกัน สิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พวกเราได้ร่วมกันทำมานี่ก็อาศัยคนหลายคนนั่นแหละต่างคนต่างมีกำลังมีความสามารถ มีอะไรก็มาร่วมกันนะร่วมกันทำขึ้นมันจึงสำเร็จประโยชน์ขึ้นมาในวันนี้เพื่ออะไรเพื่อว่าจะเอาเป็นเครื่องอาศัย ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการอะไรก็ตามเพื่อเป็นเครื่องอาศัยของใจ ใจเป็นสิ่งสำคัญ ใจเป็นสิ่งสำคัญ ต้องมีเครื่องอาศัย เครื่องอาศัยในปัจจุบันภายนอกก็เกี่ยวกับปัจจัยสี่ทั้งหลายนั่นแหละอาศัย ข้าวน้ำโภชนะอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย แต่ว่าพวกนี้ถึงจะมีมากดีขนาดไหนก็ตามเราจะได้อาศัยอยู่แค่ประมาณ100 ปี อย่างมาก100 ปีเกินไปบ้างก็ไม่มาก บางทีก็ไม่ถึงส่วนมากจะได้อาศัยสิ่งเหล่านั้นอยู่ พระเจ้าท่านถึงว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องสร้างเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องอาศัยของจิตใจคือบุญกุศล คือความดีทั้งหลายเนี่ยเราต้องทำเอาไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ <coughs> เพราะอะไรเพราะว่าจิตใจของเราต้องไปข้างหน้าต่อนะเมื่อร่างกายแตกสลายหายไป จิตใจที่ยังมีความโลภอยู่มีความโกรธอยู่มีความหลงอยู่ต้องไปเกิดเกิดแน่นอน แต่ว่าการเกิดนั่นไม่เหมือนเก่านะการที่จะไปเกิดไม่เหมือนเดิมนะ แล้วแต่พลังแล้วแต่เรียกว่า ฐานะที่เราทำเอาไว้ เราสร้างอะไรไว้เราก็จะไปเกิดตามสิ่งที่เราสร้างไว้ ดีชั่วก็ตาม นะ ทำดีก็จะได้ไปเกิดในที่ดีทำไม่ดีก็จะได้ไปเกิดในที่ไม่ดี เรียกว่าสุคติกับทุคติเป็นที่ต้องไป แต่วันนี้พวกเราทั้งหลายมาสร้างทางที่จะไปสู่สุคติ เรียกว่าไปเกิดสวรรค์ไปเกิดพรหมโลกว่ามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสุคตินะ เรามาสร้างเอาไว้สิ่งเหล่านี้มันจะไปอยู่ที่ใจของเราแต่ละคน แม้วันเวลาผ่านไปหลายปีหลายเดือนร่างกายสังขารมันเปลี่ยนไป คนเราเมื่ออยู่ไปนานๆไม่เหมือนเดิมนะ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมมันจะเปลี่ยนไปหมดทุกคนเลยวันนี้อาตมาก็ตกใจเห็นพระมาทักอาตมาไม่ได้เห็นกันนานๆแก่ไปมากเหมือนกันนะ <laughs> ว่าสะดุ้งเลยแสดงว่าแก่จริงๆนะไม่ได้เห็นกันนานมาเจอกันถ้าเจอกันบ่อยๆบางทีก็มันดูไม่ค่อยออก แต่นานๆมาเจอกันนี่มันเห็นชัดเลยนะ ก็อย่างว่านะอาตมาก็ดูครูบาอาจารย์เหมือนกัน นานๆมาเจอกันก็เปลี่ยนไปนะญาติโยมก็เหมือนกันเปลี่ยนไป ความแก่มันครอบงำนะความแก่มันครอบงำ แก่ไม่ใช่แก่เฉยๆมีความเจ็บด้วย มีความเจ็บด้วยต่อไปก็จะมีความ จากกันนะไม่อยากตาย <laughs> จากกันไปนะจากกันไป นี่เป็นสิ่งที่เราต้องเจอกันนะเพราะนั้นในโอกาสที่พวกเราทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างที่พระเจ้าว่าครูบาอาจารย์ว่า เราต้องสร้างประโยชน์ให้ได้ทั้งสองอย่างนะ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ประโยชน์ในโลกนี้เราก็ทำเอาไว้ เป็นคนขยันขันแข็งเป็นคน รู้จักหาแล้วก็รู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักคบเพื่อนที่ดี รู้จักคบมิตรที่ดีแล้วก็รู้จักประมาณในการใช้จ่ายทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ว่าจะทำยังไงให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและก็ต่อผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตนเองจนเกินไป เรียกว่าไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปไม่ประหยัดเกินไปให้มันพอดี ถ้าใครทำได้ในลักษณะนั้นก็เรียกว่าการเกิดมามีประโยชน์ในโลกนี้สำเร็จทำประโยชน์ในโลกนี้สำเร็จในการเป็นมนุษย์ แต่ว่าประโยชน์ในโลกหน้าเราก็ต้องทำควบคู่กันไปด้วย คือต้องเป็นคนที่ส่งเสริมศรัทธารักษาศรัทธาของเราให้มีเอาไว้ ศรัทธาในที่นี้คือศรัทธาในการทำดีนะ พยายามรักษาเอาไว้นะ ถ้าเราเป็นปุถุชนบางทีศรัทธามันก็ไม่แน่นอนนะบางครั้งก็อาจจะ ทำให้ลดลงหรือว่าหายไปได้เพราะนั้นต้องส่งเสริมต้องรักษาเอาไว้มีความเชื่อ ศรัทธามีความเชื่อในการทำดีว่าได้ดีทำชั่วได้ชั่วศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าสามารถนำเราให้พ้นจากทุกข์ได้จริง แล้วก็ศรัทธาในพระสงฆ์ว่าพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอยู่จริง เป็นพระอรหันต์ก็มีอยู่จริงนะ มีความศรัทธาในลักษณะนี้ก็เชื่อว่าการกระทำเป็นของเรา เราทำดีก็จะได้รับผลดีเราทำชั่วก็จะได้รับผลชั่ว เป็นกรรมของเรานะมีศรัทธาในลักษณะนี้เขาเรียกว่าศรัทธาที่ซื่อตรง อันที่หนึ่งเป็นประโยชน์ในโลกหน้าอันที่สองเขาเรียกว่ามีการรักษากาย มีการรักษาวาจา การรักษากายรักษาวาจาเนี่ยเป็น เป็นประโยชน์ในโลกหน้านะ กายเป็นเครื่องอาศัยกายเป็นเครื่องใช้ของจิตวาจาเป็นเครื่องใช้ของจิต จิตเป็นผู้สั่ง สั่งให้กายทำสั่งให้วาจาพูดแต่เราต้องมีสติควบคุมมีสติกลั่นกรองไม่ทำตามที่คิด ไม่ใช่ทำอย่างที่คิดทุกอย่าง บางอย่างคิดไม่น่าทำก็มีไม่น่าพูดก็มี เพราะนั้นเราต้องมีสติในการที่จะทำอะไรก็ตามพยายามระลึกนะมีสติระลึกรู้อยู่ เช่นบางครั้งบางคราวมีอารมณ์ไม่พอใจอย่างนี้นะถ้าเราไปทำตามมันจะเกิดปัญหามากมาย แต่ถ้าเรามีสติเวลาเราเกิดความไม่พอใจขึ้นมาเราก็ยับยั้งเอาไว้ไม่แสดงออกไปทางกาย ไม่พูดออกไปทางวาจามันมีอยู่ในใจมันก็ไม่มีโทษมากนะ โทษมีอยู่แต่ว่าไม่มาก แต่เมื่อใด เราขาดสติปล่อยออกไปทางกายไปตบไปตีไปฆ่ากันอย่างนี้นะมันจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เดือดร้อนไปหมดทุกคนเลย หรือว่าไปพูดนะไปพูดออกไปมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน ถ้าเรามีอารมณ์ไม่ดีครอบงำอยู่เพราะนั้นต้องมีการรักษา ภาษาเราที่ได้ยินกันบ่อยว่ารักษาศีลนั่นแหละแต่ถ้าพูดให้ตรง ในการปฏิบัติคือการรักษากาย การรักษาวาจาของเรา มันจะเป็นศีลขึ้นมา คือว่าไม่ว่าศีลก็ได้แต่มันจะเป็นความปกติไม่มีโทษไม่มีภัยแก่ใคร นี่เป็นประโยชน์ในโลกหน้าเมื่อกายของเราบริสุทธิ์เมื่อวาจาของเราบริสุทธิ์มันก็ส่งให้ใจของเราสงบได้เหมือนกัน นี่เป็นประโยชน์ในโลกหน้าเรียกว่าศรัทธาศีล หรือว่ามีการเสียสละจาคะ อันที่สามเป็นคนที่ไม่ตนีไม่ตนีอะไรไม่ตนีสิ่งของภายนอกก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งคือไม่ตนีอารมณ์นะไม่ตนีอารมณ์ที่ไม่ดีคนทั้งหลายที่มีปัญญาไม่มากส่วนมากจะตนีอารมณ์ ยิ่งอารมณ์ไม่ดีนะเช่นว่ามีใครมาทำอะไรให้เรามีใครมาว่าอะไรให้เรา เก็บเอาไว้ในใจไม่พอใจโกรธผูกกรรมผูกเวรจองกรรมจองเวรไม่ปล่อย คิดว่าเขาไม่ทำไม่ดีกับเราเขามาพูดไม่ดีกับเรา ไม่น่าทำกับเราอย่างนี้เลยที่เจ็บใจเจ็บใจเก็บเอาไว้ในใจยิ่งเก็บเอาไว้มากยิ่งเป็นการทำลายตัวเอง พระเจ้าท่านถึงว่าให้เสียสละจาคะออกไปการที่จะเสียสละตัวนี้มันเป็นนามธรรม เราต้องอาศัยอะไรเป็นสิ่งช่วยอาศัยความรู้สึกตัวอาศัยสติเหมือนเก่า เช่นว่าเมื่อใดเราคิดถึงบุคคลที่ น่าที่ว่านึกโกรธ นึกโกรธนึกเกลียดนึกไม่พอใจบุคคลใดให้พยายามมีสติยับยั้งเอาไว้ ไม่ปรุงแต่งต่อนะไม่ส่งเสริมให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องทำลาย อารมณ์เหล่านี้เป็นเครื่องทำลายจิตใจของเราเราจะไม่ส่งเสริม เราจะสอนเราจะว่าให้มันคิดในลักษณะนั้นมันก็จะหายไปนะมันเป็นการเสียสละถ้าเราไม่ปรุงต่อไม่ปรุงต่อไม่แต่งต่ออารมณ์พวกนั้นมันก็จะไม่กำเริบมันก็จะหดแล้วก็หายไป เรียกว่าเสียสละอารมณ์แห่งความโกรธความเกลียดหรือว่าความอยากมากเกินไป บางครั้งเราไปเห็นรูปไปได้ยินเสียงไปได้กลิ่น ไปได้ลิ้มรสอะไรอร่อยๆบางทีก็หักห้ามใจไว้ไม่อยู่แต่ว่ามันไม่พร้อมที่จะไปรับไปอาศัย ถ้าอารมณ์เหล่านี้มีอยู่ในใจเรามากๆมันจะเป็นความรู้สึกไม่ดีเป็นความรู้สึกลำบาก เพราะนั้นบางครั้งเราก็ต้องปล่อยเหมือนกันนะจาคะออกไปเรียกว่าไม่ไปยึดไปถือไม่ไปปรุงไปแต่ง อารมณ์เหล่านั้นก็ดับไปนี่อันที่สามเขาเรียกว่าจาคะ อารมณ์ที่ไม่ดีที่มีอยู่ในใจของเราทิ้งไป อันที่สี่เรียกว่าสุตตะ สุตตะคือการฟังการสนใจในการฟัง การฟังนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าสรรเสริญนะคนเราจะมีสติมีปัญญาจุดหนึ่งคือการฟัง เป็นคนสนใจในการฟังเป็นคนอยากฟังเป็นคนใส่ใจในการฟัง อยากฟังคนอื่นพูดนะ ตัวนี้ถ้าใครมีความรู้สึกในลักษณะนั้นดีจะเป็นคนที่มีสติมีปัญญาได้ความรู้ความฉลาดมากมาย แต่มีปัญหาคือทิฏฐิมานะความถือเนื้อถือตัวมันมีอยู่อัตตาตัวตนมันมีอยู่ บางครั้งเราก็ถือว่าเราเป็นคนมีความรู้มากเรียนมากรู้มากมีประสบการณ์มาก แต่ว่า ยังมีความโลภอยู่ยังมีความโกรธอยู่ ยังมีความหลงอยู่นะ ตัวนั้นพูดจะว่าไม่เป็นประมาณความรู้ทางโลกความรู้อย่างอื่นถ้าไม่สามารถมาระงับความโกรธได้ มาระงับความโลภได้ก็ยังถือว่า ยังไม่สำเร็จประโยชน์นะ ยังไม่สำเร็จประโยชน์เพราะว่าเราจะมีความทุกข์ครอบงำอยู่ เพราะนั้นคนที่ดีคนที่เป็นนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายเขาจะตั้งจิตไว้ว่าจะรับฟังคนอื่น จะรับฟังคนอื่นยิ่งเรามีทรัพย์มียศถาบรรดาศักดิ์มีหน้ามีตาในสังคม คนทั้งหลายจะเกรงกลัวเราบางครั้งนะเกรงกลัวเราไม่กล้าพูดให้เราไม่กล้าว่าให้เราไม่กล้าตำหนิติเตือนเราเพราะอะไรเพราะเขาเก่งอำนาจเก่งยศ ถาบรรดาศักดิ์ของเราไม่ใช่ว่าจะดีนะญาติโยมทั้งหลายถ้าเป็นแบบนั้นนะ ในมุมมองของบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายคนที่ไม่มีคนติเตือนคนที่ไม่มีคนบอก คนที่ไม่ยอมรับฟังคนอื่นไม่ใช่ว่าเป็นคน ที่น่าสรรเสริญตลอดไปนะเป็นคนที่น่าสงสาร เขาจะมีอันตรายนะมีอันตรายครอบงำอยู่ แต่บุคคลใดเป็นคนที่เปิดโอกาสนะทำใจไว้ถึงแม้ว่าเราจะมีอะไรดีปานไหนก็ตาม ถ้าเรายังมีกิเลสอยู่เราต้องมีจุดเสียหาย เปิดใจเอาไว้ว่าให้คนทั้งหลาย ว่าได้ตักเตือนได้เราจะรับฟังถูกก็ตามผิดก็ตามเราฟังได้ ฟังได้ถึงแม้ว่าจะไม่พอใจก็ฟังเอาตัวนี้เห็นประโยชน์นะอาตมาก็เคยสังเกตเหมือนกันยิ่งเป็นพระบางครั้งบางคราว บวชมานานๆนะบวชมานานๆบางครั้งญาติโยมก็เคารพศรัทธาเลื่อมใส ไม่กล้าบอกไม่กล้าว่าไม่กล้าติเตือนเพราะอะไรเพราะโยมบางคนก็ยังทำผิดหลายอย่างเหมือนกัน ก็เลยไม่กล้าว่ากล่าวตักเตือนครูบาอาจารย์แม้แต่พระเณรก็เหมือนกันเวลาครูบาอาจารย์บวชไปนานๆบางทีก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกไม่กล้าตักเตือนเหมือนกัน นะเพราะว่าเรายังมีอะไรที่ไม่ดีหลายอย่างอยู่ แต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่ยังไม่เรียกว่าถึงที่สุดอันตรายเหมือนกันนะอันตรายเราอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามแต่ว่าคนอื่นไม่กล้าบอกเราก็ได้เป็นคนที่น่าสงสาร เพราะนั้น ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจะทำความรู้สึกเปิดกว้างเอาไว้นะยินดีรับฟัง ถึงแม้จะถูกบ้างผิดบ้างในเวลาคนอื่นว่ากล่าวตักเตือนก็ยินดีรับฟังเพื่อนำมาพิจารณา เราจะได้ข้อมูลได้เรื่องราวได้จุดต่างๆได้มุมมองต่างๆมากมายเลยพระเจ้าสรรเสริญว่าสุตตะนะ จะเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ในการไปในโลกหน้าก็ได้ เราจะได้ความรู้ความฉลาดความเข้าใจในส่วนต่างๆมากมายเลย เพราะนั้นการเกิดมาเป็นมนุษย์นะวันนี้พวกเราทั้งหลายก็ชื่อว่าได้ทำประโยชน์ทั้งสองอย่าง ประโยชน์ในโลกนี้พวกเราทั้งหลายก็ทำมาประโยชน์ในโลกหน้าก็ทำอยู่แล้วก็ทำต่อไป เมื่อเป็นอย่างนี้วันเวลาผ่านไปผ่านไปร่างกายสังขารอาจจะเสื่อมไป สลายไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะเด่นชัดขึ้นมาคือความรู้สึกที่ดีๆ ที่เราได้สะสมเอาไว้กับ บุคคลต่างๆกับสถานที่ต่างๆมันจะฝังอยู่ในใจของเรานะ เวลาเราแก่ชราไปหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอารมณ์พวกนี้มันยังอยู่นะ มันจะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจถึงแม้ว่าหมอช่วยไม่ได้เนาะอยู่ที่โรงพยาบาล ญาติพี่น้องก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้เราก็จะอยู่กับอารมณ์ที่ดีที่เราทำเอาไว้ ที่เราสั่งสมเอาไว้เนี่ยเรียกว่าเป็นอนุสตินอนระลึกถึงนั่งระลึกถึงดีใจว่า ทานเราก็ได้ทำไว้แล้วศีลเราก็ได้รักษาการพัฒนาตัวเองเราก็ได้ ทำมาตลอดไม่เสียใจถ้าสวรรค์มีจริงโลกหน้ามีจริงสวรรค์มีจริงเราก็คงจะได้ไป ถ้านรกมีจริงเราก็คงจะไม่ได้ไปเพราะเราไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม เพราะนั้นในวันนี้นะในฐานะที่อาตมาเป็นประธานสงฆ์ในที่นี้ก็ขอ อนุโมทนาเลยกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมมือร่วมใจกัน ทำในสิ่งต่างๆขึ้นมานะรวมถึงญาติโยมที่อยู่ทางไกลด้วยนะบางคนก็อยู่ใกล้ๆไม่มีโอกาสมาก็ได้ช่วยร่วมบุญมาทาง สื่อสารต่างๆนะ ทำให้งานของเราได้สำเร็จรุ่ร่วงไป ก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายสามเณรทั้งหลาย ทั้งที่มาช่วยงานก่อนก็มีเยอะเหมือนกัน ก็มาทีหลังมาวันงานก็มี แล้วก็มาให้ธรรมะเป็นทานในเมื่อคืนนี้นะก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายด้วยในส่วนนี้นะเพราะนั้นในโอกาสนี้อาตมาก็มีอะไรมาก ก่อนจะจบอนุโมทนาในวันนี้ขอตั้งจิตดวงดีให้ผ่องใส ให้ญาติโยมเบิกบานสำราญใจคิดสิ่งใดให้สมหวังดังใจปองจากค้าขายขอให้รวยรวยรวยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหากมีแฟนให้ฮักกันสมประสงค์ความทุกข์โศก โรคร้าย คือโควิดให้คลายลงชีวิตจงสุขสดชื่นทุกคนวันเทิน เอาละก่อนเนาะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติลโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง อายุโทวรโททิโร โลกัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภา
วาระโต
ที
ดีคายุยาสวะโหติยาตายันตุปปะจติติ
ภวัตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆา
นุภาเวนะสัทธาโสติ
ภาวันตุเต
ขอนิมนต์พระเจ้าประสงค์ไปรับอาหารนะพวกเราก็แผ่ส่วนบุญ รอ ให้พระรับอาหารผ่านไปซะก่อน จากระยะหนึ่งนะค่อยไปรับประทานอาหารร่วมกัน โอ้คุณหมอก็มาไม่ขึ้นมาอยู่บ่
บ่ได้มา
ครับ